ฝันเห็นหมีหลายตัวแปลว่า ณเวลานี้ตอนนี้มีคนกำลังนินทาว่าร้ายท่านอยู่ ท่านกำลังตกเป็นเป้าของการนินทาว่าร้าย ฝันเห็นหมีหลายตัวเนี่ยนะคะ หมายความว่ามีคนหลายคนน่ะ มีคนหลายคนกำลังเอาความลับของท่านมาแฉ มีคนหลายคนกำลังนำเอาความลับของท่านมาแฉ ทำให้ท่านเสื่อมเสียชื่อเสียงอย่างมาก ฝันว่าวิ่งหนีหมี วิ่งหนีหมี แปลว่าจะได้รับข่าวดีในเรื่องการงานจะมีความสำเร็จ ฝันเห็นหมีตาย แปลว่าท่านจะได้เพื่อนที่ฐานะร่ำรวยมาก ฝันเห็นหมีอยู่ในกรง ฝันเห็นหมีถูกขังอยู่ในกรง ท่านจะประสบความสำเร็จ ท่านจะประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน เลขนำโชค 3 7 3 7 ท่านใดที่ต้องการดูดวงเป็นการส่วนตัวแบบมีค่าครู กรุณาแอดไลน์มา กรุณาแอดไลน์มา เอ๋จะทิ้งที่อยู่ไลน์ไว้ใต้คลิปค่ะ